ต้นยางนาที่เห็นเนี่ยก็เป็นต้นไม้อายุประมาณ ร้อยกว่าปี น่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับ ที่เป็นต้นยางนาที่เขาอนุรักษ์ไว้ ที่เส้น ลำพูนเชียงใหม่ ทีนี้ประกอบกับว่าบริเวณที่ตั้งต้นไม้นี้ก็เป็นจุดที่ มีความสูงในบริเวณของวัด แล้วก็ต้นไม้นี้ก็มีความสูงประมาณ สิบแปด เมตร ดังนั้นเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดอันตรายกับต้นไม้ ก็มีการติดตั้งระบบป้องกันฟ้าผ่าเนี่ยที่ยอดลงมา เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดกรณี มีความหนาแน่นของประจุมากจนทำให้เกิดฟ้าผ่าเป็นอันตรายกับต้นไม้ ก็จะทำให้ต้นไม้ มีโอกาสที่จะ รอด ปลอดภัย แล้วก็แผ่ร่มเงา เป็นประโยชน์ให้กับ สถานที่ให้ร่มเงากับสถานที่ แล้วก็เป็น มรดกที่สืบให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้มีโอกาสได้เห็นต้นไม้ที่มีความเก่าแก่ แล้วก็ มีอายุยืนนานขนาดนี้ เชิญ